ค่ะ วันนี้จะมาทำอะไรคะ
จะมา
มารีวิวรูปภาพให้พ่ออ้อนกับแม่ปอยดูนะคะ
ที่หลังคือสายลุง
ค่ะ พื้นหลังคือสายรุ้ง
อันนี้คือ butterfly
butterfly กี่ตัวคะ
สองตัว
ค่ะ แล้วข้างล่างมีอะไรอีก
อันนี้ก็ชื่อ
ค่ะ
อันนี้คือ
คืออะไรคะ
ต้นไม้ อันนี้คือแมว
ต้นไม้ ว้ายมีแมวด้วยจริงว้ายนี่มีแมวจริง
หญ้า
ๆ
อันนี้หญ้า
ต้นหญ้า ต้นหญ้าคือใต้ต้นไม้มีหญ้า อันนี้คือต้นไม้ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วมันมีลูกด้วยไหมคะ อันนี้คือโคนต้นไม้นะคะ ข้างบนนี่คือใบไม้นะคะ
ใช่ แต่มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ค่ะ ฝีมือใครคะ
อีมือเอง
ฝีมือของเด็กหญิงอะไร
แต่สกปรกมากเลย
ค่ะ ฝีมือของใครคะ
ของน้องทอฝัน
เหรอวาดเอง โดยที่ใช้สีน้ำวาดลงเอง โดยที่ไม่ได้ใช้อะไรลงก่อนเลยใช่ไหม เอาสีน้ำแบบอย่างนี้อย่างนี้เลยใช่ไหมคะลูก
ใช่ตั้งใจมาก
ตั้งใจมากไม่ปล่อยพ่ออ้อนดูนะคะ
แต่ผิดพลาดนิดนึง
ผิดพลาดตรงไหนบอกเลยค่ะ
ผิดพลาดเพราะใส่สีเยอะเลยดิ
โอ้ใส่สีเยอะไป แบบว่าแม่ยายเข้ามาบ้านแบบเละเทะเต็มเลยในบ้าน
ผิดพลาดแป๊บ ผิดพลาดตรงนี้
ค่ะ
เขียนสีไม่หมด
รู้สึกจะฟุดฟัดหน่อยนะคะ แม่ปอยพ่ออ้อน รู้สึกจะฟุดฟัดฟุดฟัดมีน้ำมูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ยิ้ม bye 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 good night แม่ปอยพ่ออ้อน
Good night. I see you again tomorrow. Bye bye. Thank you.